ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ meennie ครับ กับเกม Bodycam นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวโปรแกรมนะครับ บนเว็บไซต์ VIP PROTH ไทยกันนะครับ ก็จะมาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเกม Bodycam กระแสมาแรงมากนะครับ แล้วเราเนี่ยก็มีตัวโปรแกรมจำหน่ายแล้วนะครับ เป็นโปรมองโปรล็อกเป้านะครับสำหรับตัวเกมโปร Bodycam นะครับนะ ก็เกมนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจซื้อเนี่ยสามารถซื้อบน Steam ได้เลยนะครับนะ ก็บอกเลยว่าโคตรสมจริงแล้วก็เล่นยากด้วยขนาดมีโปรแล้วนะ แต่โปรมองก็เหลือเฟือนะครับนะ แล้วมีล็อกเป้าด้วย โคตรเกรียน เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเนี่ยต้องเติมเงินนะครับโดยซองอั่งเปา wallet นะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดเช่าตัวโปรครับ หน้าเว็บไซต์นะกด buy now ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่หน้าจัดการ key หรือดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราสั่งซื้อแล้วนะ ก็ไปดูตารางที่เราซื้อมาครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น key ของเรานะครับ ให้ทำการคัดลอกไว้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยทำการกดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ หน้าเว็บไซต์ได้เลย นะ ก็คัดลอก key ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ลากไฟล์โปรไว้ที่หน้าจอนะ วิธีการใช้งานโปรครับ ไม่ได้ยุ่งยากกดคลิกขวา Run Admin ตัวโปรแกรมครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ได้นานมาก นะครับผม นี่เด้งมาแล้วนะครับ ให้เลือกลำดับที่ ห้า นะครับ Bodycam นะ แล้วก็กรอก key ที่เราซื้อจากเว็บไซต์ VIP PROTH ไทยครับ นะ ก็ขึ้น loading แค่นั้นเอง ตัวโปรแกรมนะครับ หลังเกมอัปเดตหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวโปรไม่มีการโดนดักแบน แล้วก็ไม่โดนแบนด้วยนะครับนะ โอเค นี่ มันจะขึ้นโหลดนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยรอสักแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นสถานะ pop-up แบบนี้นะครับ มันบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปในเกมนะครับ จากนั้นกดตกลงนะ แล้วก็กด insert หนึ่งทีนะครับ ตัวโปรจะติดเลย นะครับผม อ่ะ ทำการเข้าเกมครับ นะ ก็บอกเลยว่าตัวโปรนี่ยังไม่มีที่ไหนนะครับ เกมนี้เนี่ย ใครที่ซื้อเกมมาอยากจะลองเล่นนะครับ อยากจะเอาโปรไปฟาร์มเอ่อซื้อของในเกมนะครับ ซื้อของซื้ออะไรนะครับ นี่ มันมีอยู่อยู่ไหนวะ ล็อกเกอร์วะ นี่ไงนะครับ เราจะได้เงินตรงเนี้ย เราเอามาซื้อของตรงพวกตรงนี้ฮะ เนี่ย เห็นป่ะทุกคน นะครับ ซื้อของได้ซื้ออะไรได้นะ โอเค พอเข้าเข้ามาอยู่ในเกมแบบนี้นะครับ ไปที่ setting แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ กราฟิกเนี่ยปรับ Windows Mode เป็นแบบ b e r l e นะครับ แล้วก็พับเอาตัวโปรขึ้นมานะครับ พับเอาตัวโปรขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็กดตกลงครับ จากนั้นกด insert หนึ่งที จะมีเสียงตุ๊บ นะครับ ตัวโปรติดเลยนะ ก็บอกก่อนว่าต้องปรับหน้าจอด้วยนะครับ อย่าลืม ตัวโปรเนี่ยจะมีโปรมองโปรล็อกเป้านะครับ หลักๆ เอฟ โอ วี ตรงนี้ไม่ต้องปรับเยอะจนเกินไปนะครับ มา จอยเซิร์ฟเวอร์เลยดีกว่านะครับ ก็โอ้นี่ คนไทยนะครับ มีด้วย นะครับมาเล่นบอดี้บอมนะ เออ มาครับ วางระเบิดอีกแล้วทุกคน เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง เนี่ยมันวางระเบิดตรงไหนก็ได้เว้ยทุกคน ไอ้เหี้ยเรามันกู้ไงวะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
แล้วนึง กูต้องเอาอัน นี้ไว้ไหนเนี่ย
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
อ๋อ กด
Never looking back,
เก็บขึ้นมาแล้วก็กด
myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts
เรียบร้อย
Push myself to be the best,
เชี่ยกู้ระเบิดต้องหยิบขึ้นมาก่อนแล้วกดคลิกซ้ายกู้นะฮะ เล่นงงจัด นะครับ มันต้องเจอสูตรพวกนี้ ไปครับผม กูเดินยิงยับครับ นะโปรมองโปรล็อกเป้าครับ ตึงๆนะบอกเลย วางระเบิดอีกแล้ว คือฝั่งวางระเบิดอ่ะ มันสามารถวางตรงไหนก็ได้เว้ย มันเลยทำให้เราต้องรีบที่จะต้อง ไปเอาแม่งนะ เรียบร้อยตายครับผม แล้วกูก็ต้องกู้อีกแล้ว ดูดิเหลือแค่สามสิบวิเองอะ เอ้ยกูกู้เป็นโทษทีน้อง กด จีทิ้งของนะครับ เฟี้ยวดิ นะครับผม เอฟ โอ วี ต้องน้อยๆนะครับทุกคนถ้าเล่นเกมนี้เนี่ย นะครับการรันโปรก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับไปลองดู จัดไปจัดไป วางระเบิดอีกแล้วมึงดูแม่งดิ คือมันวางระเบิดอะทำให้เราต้องรีบฮะ เนี่ย ตายไปหนึ่ง ตายอีกหนึ่งกระโปงไอ้พวกอ่อน นะครับผม ถ่ายกูทำไมอะนะครับล็อกเป้าโดนได้นะบอกเลย นะครับเก็บไปห้าตายสองครับ คือต้องรอนิ่งๆเลยเว้ยถ้าจะเล่นโปรเกมเกมเนี้ยนะครับไปวิ่งยิงแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้วางระเบิดอีกแล้วทุกคนดูดิตึ๊ด ตึ๊ด เรียบร้อยเพื่อนเราแตกวะ โอเคเพื่อนเรายิงมันได้ อย่างนี้เล่นได้ เรียบร้อยครับผม ลองไปกู้ระเบิดครับ นะครับผมเราสามารถยิงโดนได้นะไอ้พวกนี้ มองเห็นโดนนะทุกคน เออ เนี่ย เฮ้ยมันง่ายไปเปล่า ก็มาเล่นรีวิวล่าสุดให้ได้ดูกันนะครับทุกคน ตัดสินใจในการเล่นได้นะครับเอาไปฟาร์มเงินแบบชิวๆนะฮะ โหยเพื่อนเราโหดด้วยล่ะ วางระเบิดอีกแล้วเลยกูก็วิ่งดิครับวิ่งรัวๆ อยากรู้ด้วยว่าวิ่งแล้วมีเหนื่อยวะเกมนี้ เฮ้ย เรียบร้อยได้ เฮ้ย อยู่นู้นกูเห็นละ เรียบร้อยหนึ่ง กระโปกเกินก็มีกูคนเดียวสินะที่เก่งอ่ะ
So live it right, is tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might
มาแล้วเพื่อนเข้ามาอีกครับ
own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till
ไอ้นู่นขึ้นมาข้างบนแล้ว
know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you.
แตกหนึ่ง แตกสอง ยิงโดน
Take
โคตรแม่นล็อกโดนแม่นด้วยนะทุกคน
it, you can make it happen, you just
ไอ้เหี้ยระเบิดอยู่ไหนนะ เรียบร้อย โคตรโหด สับฝั่งว่ะใครได้ระเบิดวะ ไม่เป็นแน่เลย โอ้โห ไอ้เหี้ย เพื่อนไม่แผ่นบอมวะมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย กูโดนยิงเข้าหัวเลย วิ่งจริงเลยไอ้พวกเนี้ย โอ้โหเสียงแสบหู โอ้โห กูไม่ต้องยิงใครแล้วเพื่อนโหดจัด เออ นี่มันวางได้เลยทุกคนดูนะ เราได้ระเบิดนะฮะ เนี่ย เราสามารถแพนได้เลยนะฮะ เห็นไหม เรากดตัว G ทิ้งไว้ แล้วเราก็ไป หรือจะเอาติดตัวเราไปก็ได้นะ จริงๆอะ เพื่อนมันโหด ผมไม่ต้องเล่นอะไรละ ตัวนี้โคตรโหด อืมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับโปร Bodycam นะฮะ เนี่ยเราก็จะได้เงินมานะครับโอ้ยพันกว่าบาทเลยเลย โหดเกินนะพันแปดห้าสิบนะครับทุกคนถ้าเราชนะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเราได้เงินมาก็เอาไปซื้อของแต่งของอะไรพวกนี้แหละ ได้เงินแล้วก็กดออกดี นะครับผม ล็อกเกอร์ครับมีอะไรน่าซื้อมั่ง เฮ้ยตกลงมันได้เงินเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยสกาลายสวยว่ะ โอ้สามพัน เชื่อของแพงนั้นเลยทุกคน สามร้อยสิบไหนเดี๋ยวผมขอลองซื้อนี่ก่อน เยสเนี่ยเราซื้อของได้เลยนะฮะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ นี่ใส่หมวกเอ้ยใส่ใส่แว่น นะผมก็ประมาณนี้ครับเอาโปรไปฟาร์มหาเงินได้ชิวๆขึ้นตาราง top rank กันนะครับนะ เออก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับเกมสนุกมากไปละบ๊ายบาย